คุณเนี่ยชอบด่าพวกเทรดเดอร์เป็นนักพนันเทรดเดอร์หลาย ๆ คนเขาก็เลยอยากรู้ว่าพอร์ตการลงทุนของ CK เนี่ยตอนนี้มูลค่าเท่าไหร่ คุณโตกี่เปอร์เซ็นต์ คุณรวยแค่ไหนนี่คุณเก่งขนาดนี้เนี่ย
เอาง่ายๆกันครับ Warren Buffett นักลงทุนอันดับโลกนะครับ 10 ปีที่ผ่านมาผมชนะเขาประมาณ 40 เท่า Return ผมมากกว่า Warren Buffett 40 เท่า ถ้านับเป็นเงินไทยผมก็เป็น billionaire เอาว่าตอบได้แค่นี้
แล้วทำไมคุณไม่รวยเท่าวอร์เรน บัฟเฟตต์อ่ะ
เฮ้ยก้อนเงินเขาเยอะกว่าเขาแสนล้านโต4เท่าก็4แสนล้าน ผมไต่จากแบบหลักหมื่นอะคือผมก็ไม่รู้นะว่าเงินต้นเท่าไหร่นะ คนที่ลงทุนจริงๆ ไม่มีวันรู้หรอกว่าเงินต้นเท่าไหร่ อันนี้บอกตรงๆเลย เพราะว่าคนที่ลงทุนจริงๆนะ มีเงินก็ลง มีเงินก็ลง ทีนี้ผมพยายามพูดกันว่าถ้าคุณรู้สึกว่า trading แล้วคุณรวยคุณอาจจะถูกวันนี้นะ ผมบอกคุณเลยคุณอะถูกวันนี้ คุณเข้าบ่อนก็จะมีวันที่คุณชนะนะ แต่ถ้าคุณทำมันเรื่อยๆ คุณพยายามคิดว่าตัวเองฉลาดกับตลาด all the time คุณจะแพ้ตลาด เรื่องเนี้ยผมบอกคุณเลยผมรู้จักเพื่อนที่แบบมีเงินหมื่นล้านอะจาก trading อะทุกวันนี้ไม่เหลืออะไรเลย เพราะเขา over leverage และยึดติดกันไปว่าเฮ้ยผมเสียก้อนนี้ ผมต้องเอามันคืนมา และลืมไปว่าสิ่งที่ตัวเองมีอยู่มันคืออะไรนี่คือกับดักของหลายเทรดเดอร์สมมติเขาเสียก้อนหนึ่งต้องเอามันคืนมาวะให้ค่าเงินที่เสียมากกว่าเงินที่ยังมีอยู่ คือหลายๆคนแบบเอ้ยต้องเอามันคืนมาทำไปทำมาเสียหมด ถ้าคุณคิดว่าตัวเองฉลาดกับตลาดอะผิดตั้งแต่ตรงนั้นละคุณไม่ได้ฉลาดกับตลาดครับไม่มีใครฉลาดกับตลาดลงทุนกับ S&P 30 ปีผมบอกคุณเลย 10 ปีก็ได้ชนะเทรดเดอร์ 99%